นี้ก็หมอกก็ลงแล้วนะ ตอนนี้ก็ 9 โมงกว่าแล้วด้วย 9 โมงเช้านะคะแม่เพ็ญมาถึงวัด 7 โมงกว่า ยังบวก 3 อยู่เลย ตอนนี้ก็สว่างขึ้นมานิดนึงเลยค่ะ ตอนที่แม่เพ็ญมาเนี่ย โอ้โห หมอกปกคลุม หมอกเยอะมาก เดี๋ยวหันกล้องนิดนึงนะคะ จะได้ตรงถนนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของนอร์เวย์ค่ะทุกคน นึกถึงสมัยแม่เพ็ญไปเชียงใหม่ครั้งแรก พูดถึงครั้งแรกยังกับไปหลายครั้งแม่เพ็ญไปครั้งเดียวค่ะไปเที่ยวเชียงใหม่ ก็หลายปีแล้วเนาะนั่งรถไฟไปค่ะจำได้ว่านั่งรถไฟนอน นั่งรถไฟนอน <laughs> ก็ทั้งนั่งทั้งนอนเลยเนาะเพราะว่ามันมีรถไฟสำหรับนอนเมื่อก่อนเนี้ยค่ะแม่เพ็ญก็ไปครั้งเดียวนั่นแหละ เห็นหมอกเยอะๆอย่างนี้แล้วนึกถึงภาพที่ไปเชียงใหม่ค่ะ พอไปถึงเชียงใหม่นะตอนเช้าเราเดินทางกลางคืนอะเดินทางกลางคืนไปถึงเชียงใหม่ยามเช้า พอเช้ามานี่ตะวันสวยแล้วแดดนะคะ แดดสีเหลืองอลาม แต่หมอกคลุมแต่หมอกคลุมแล้วก็มันเป็นทั้งมีทั้งแดดนะคะทั้งแดดทั้งหมอกมันส่องเข้ามา แต่ว่าหมอกนี่มันหนามากเลยยามเช้าอะนะสายๆมามันถึงมีแดดออกมาจำได้ดีเลยไปครั้งเดียวนั่นแหละ พอเห็นอากาศอย่างนี้แล้วนึกถึงตอนที่ไปเชียงใหม่ค่ะ ก็เลยถ่ายให้ดู <laughs> เล่าให้ฟัง นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่นอร์เวย์ที่กำลังเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะกำลังเปลี่ยนฤดูแม่เพ็ญมาจากวัดก็เลยขึ้นกล้องหาอะไรพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าสังเกตเห็นนะคะเนี่ยใบไม้มันจะเริ่มเหลืองเลยค่ะ ถ้าไปที่ป่านะคะ ทุกคนไปที่ป่า แล้วต้นไม้นี่มันมีต่างๆนะคะ มีต่างหลายอย่างหลายเขาเรียกว่าหลายตระกูลนะคะ แล้วใบไม้มันก็จะเหลืองไม่เท่ากัน มันก็จะสลับสีกันสวยงามมากเลย และช่วงนี้นะ เวลามันเหลืองๆเนี่ย ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีเนี่ย คนเขาก็จะไปถ่ายภาพ ลง Facebook มั่ง ลง YouTube มั่ง เพราะว่ามันสวยค่ะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง แต่มันก็มีทุกปีนั่นแหละ <laughs> แม่เพ็ญก็มาทักทายหาการบ้านให้พี่ยูด้วยนะคะทุกคน มาแบ่งบุญกันค่ะ ปกติแม่เพ็ญทำอาหารมาจากบ้านแต่เช้า แล้วก็เอามาวัด ทำเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาวัด แต่วันนี้มาวัดแต่เช้า มาปรุงอาหารที่นี่ แม่เพ็ญมา พระอาจารย์ก็ยังทำวัตรเช้าอยู่เลย <laughs> แล้ว <laughs> แม่เพ็ญก็กดออดนะคะ กดออดแล้วท่านก็มาเปิดประตู <laughs> ท่านมาเปิดประตู ท่านก็พูดถึงพระอาจารย์ท่านรู้อยู่ แม่เพ็ญบอกพระอาจารย์องค์แรกอะค่ะ แต่ว่าองค์ที่สองท่านก็มาเปิดประตู ท่านก็ไม่รู้ ท่านก็ว่า อ้าว ทำไมมาเช้าจัง มาแต่เช้าเลยนะ <laughs> แม่เพ็ญบอกว่า อ๋อ จะมาปรุงอาหารที่นี่ค่ะท่าน ท่านก็เอากุญแจให้ กุญแจมันจะมีเป็นเรือนพระแล้วก็เรือนครัวนะคะ เรือนครัว อยู่คนละที่ ทำอาหารที่เรือนครัว แล้วก็เรือนครัวนี่ก็จะมีแม่ขาวนะคะ แต่ว่าปกตินี่ไม่มี แต่ว่าแม่ขาวนี่ก็จะมีช่วงเทศกาลเข้าพรรษาออกพรรษา หรือว่าวันสำคัญสำคัญค่ะ วันนี้ถนนโล่งนะ เมื่อเช้าเนี่ย เมื่อเช้าก็โล่งอยู่ แต่ตอนเย็นเนี่ย ถนน โอ้โห คนเยอะมากเลย ช่วงคนไปทำงานนี้คนเยอะค่ะ คนเขาจะออกประมาณช่วง 6 โมงกันนะ เพราะว่าเขาไปทำงานที่ออสโลกัน เนี่ยค่ะ บรรยากาศ กลับมาหาบรรยากาศอีกแล้ว นี่ ก้อนเมฆเต็มไปด้วยสีเทา เนี่ยมันกำลังจะก่อตัวเป็นหิมะ จะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ หิมะจะมาไวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดูมันเริ่มก่อตัวแล้ว เริ่มก่อตัวเป็นสีเทาแล้ว เนี่ยถนนสายนี้แม่เพ็ญก็เคยเอาลงค่ะ เวลาขับรถ หน้าหนาวก็สวย สวยอีกแบบหนึ่ง หน้าร้อนก็สวย สวยอีกแบบหนึ่ง หาเพื่อนคุย เดี๋ยวแม่เพ็ญก็จะทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะทุกคน อีกไม่กี่นาทีแม่เพ็ญก็จะถึงบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณที่ไปส่งถึงวัด แล้วก็มาส่งถึงบ้านนะคะทุกคน เอาบุญมาฝาก ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ติดตามชมนะคะ ให้กำลังใจ ขอให้มีความสุขสวัสดีนะคะ สุขกายสุขใจ และจงมีส่วนบุญของแม่เพ็ญด้วย สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ